รถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สำโรงค่ะ มาดูอัตราค่าโดยสารนะคะ จากสถานีสำโรงค่ะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นที่สำโรง ก็ดูว่าเราจะไปที่สถานีไหนเท่าไหร่ ที่เห็นแน่ๆก็คือสุดทางจะ ค่าโดยสารสูงสุดจะที่ 45 บาทค่ะ บรรยากาศในสถานีMRT สำโรงนะคะ วันที่ต้องเสียค่าโดยสารแล้ว สำโรงก็เป็นชานเมืองนะคะ สถานีนี้ก็คือน่าจะเยอะ คนน่าจะเยอะตอนเช้าๆที่จะมุ่งไปทำงานกัน เดี๋ยวถ้าเย็นกว่านี้หน่อย คนน่าจะหนาแน่นช่วงที่กลับเข้ามานะคะ บรรยากาศใน MRT สีเหลืองที่สำโรงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอิมพีเรียลกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สีเขียวกันนะคะ